สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวเทรลเลอร์ตัวนี้ให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เทรลเลอร์นะคะ เป็นขนาดบรรทุกรถไถตัว M62 นะคะ 6240 รถไถคูโบต้านะคะ นี่นะคะเทรลเลอร์ตัวนี้สเปคนะคะ หน้ากว้างตัวนี้อยู่ที่2เมตร10นะคะ หน้ากว้างตัวนี้อยู่ที่2เมตร10แล้วก็ความยาวตัวนี้อยู่ที่4เมตร50นะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่4เมตร50นะคะ ตัวนี้สเปคลูกค้ากำหนดมานะคะ เอาหน้ากว้างเท่านี้และความยาวเท่านี้นะคะ นี่นะคะ ขนาดบรรทุกรถไถนะคะ ตัวนี้เพิ่มพิเศษเป็นตัวเสาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ตรงนี้อันนี้ลูกค้าไปเพื่อบรรทุกไม้นะคะ ขอเป็นเสาเสียบ เพิ่มเติมนะคะ เป็นเสาเสียบปักอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านท้าย นี่นะคะ นี่นะคะ อยู่ด้านท้ายตรงนี้นี่นะคะ เทรลเลอร์นะคะ ตัวนี้ ชุดไฟครบนะคะ ดุมล้อรถกระบะ2คาน4ล้อแบบนี้นะคะ รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง4ตันนะคะ ดุมล้อรถกระบะนะคะ2คาน4ล้อมีสแกนยึดด้านข้างให้นะคะ นี่นะคะ มีบันไดขึ้นลงให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้พิเศษตรงเป็นบันไดตรงนี้ถอดได้นะคะ บันไดเป็นบันไดถอดได้นะคะ เป็นดึงสลักตัวนี้ออกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใช้เป็น เวลาวางผ่านนะคะเพื่อบางทีถ้าลูกค้าแบบไม่ต้องการที่จะปิดบันไดนะคะ นี่นะคะถอดบันไดออกได้เลยนี่นะคะ สองข้างนะคะเหมือนกันเลย บันไดขึ้นลงนะคะ ถอดสลักตัวนี้นี่นะคะ ถอดสลักตัวนี้และชักปิ้นล็อกตรงนั้นออกนะคะ ดึงออกนี้นะคะ โอเคตัวนี้ของลูกค้าจังหวัดราชบุรีนะคะ ของลูกค้าจังหวัดราชบุรีใกล้ๆเลย อันนี้ลูกค้าเดินทางมารับหน้าร้านนะคะ พร้อมติดตั้งตัวกันชนด้วย แล้วก็เดินชุดไฟท้ายรถให้ฟรีนะคะ ติดตั้งตัวกันชนลากนะคะท้ายรถกระบะ แล้วก็ เดินชุดไฟท้ายรถให้ฟรีด้วยเลยนี่นะคะ รับงานหน้าร้านเราก็จะมีบริการพิเศษให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มเติม สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ หน้าร้านของเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรี หน้าร้านอยู่ติดริมถนนใหญ่แบบนี้นะคะ ทางขึ้นน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ ทางขึ้นสังขะนี่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกไทรโยคน้อย หน้าร้านอยู่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็มีบริการจะส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศเลย ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ มีบริการจะส่งให้ทั่วประเทศเลย โอเคค่ะ งานเทรลเลอร์1คันนะคะ ลูกค้ารับงานหน้าร้าน พร้อมติดตั้งตัวกันชนนะคะ ติดตั้งตัวกันชนท้ายแล้วก็เดินชุดไฟท้ายนะคะ เรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ใส่ตัวเทรลเลอร์คันนี้นะคะ สเปคหน้ากว้างอยู่ที่2เมตร10นะคะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่4เมตร50นะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ รับงานหน้าร้านนี่นะคะ ต่อให้เรียบร้อยแล้วเสร็จสรรพใส่กับท้ายรถนะคะ ลูกค้ารับงานหน้าร้านชุดไฟท้ายรถนะคะ เราต่อให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พร้อมติดตั้งตัวกันชนให้ฟรีเลย นี่นะคะ เทรลเลอร์ขนาดบรรทุกรถไถตัว M62 นะคะบินเสียบมีตัว R ขนาดบรรทุกรถไถตัว M62 นะคะ นี่นะคะหน้ากว้าง2เมตร10ยาว4เมตร50นะคะ นี่นะคะพาไปทดลองวิ่งใช้งานมานะคะนี่นะคะ ลากนิ่งๆไม่เวียงไม่ส่ายเลยนะคะ
เยอะเหรอ ให้สแกนใบหน้า
เอาโอนสองทีดิ โอนสองทีดิ เพราะ50,000ปุ๊บต้องสแกนไปหน้า เอาไป
นี่นะคะ
เอา30,000ทีนึงต้องที
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าเงินเยอะต้องสแกนเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้
เป็นไงบ้างพี่ เป็นไงบ้างคะ นิ่งมากเลยใช่ไหม
เป็นไงเป็นไง นิ่งไหม
ส่งงานเทรลเลอร์1คันเรียบร้อยค่ะ
นี่เขาไปเช็ดไม้เนี่ยเขามองอยู่
ใช่